โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับมันอยู่กับผม uke-uke กับพี่ขวัญ KNcrazy กันอีกแล้วนะครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้เราจะมาเล่นกันในแบบที่ชื่อว่า Find My Wallet กระเป๋าตังค์ฉันหายช่วยหาทีดิเค
ไปทำหายที่ไหนอะ
ในนั้นมีตังค์ตั้ง3 ล้านกว่าบาทเลย
จริงเหรอถ้าเกิดหาเจอให้เขา1 ล้านได้ป่ะ
ได้เลยคือตังค์นั้นมันเป็นตังค์ของเธอไงอีก2 ล้านก็เป็นของเราสินะฉันขอแค่1 ล้านนะ
แย่ แย่มากตังเขาได้ไงล่ะเหอะไม่ใช่กระเป๋าตังเขาซะหน่อย
โอเคเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่านะพี่ก็ไม่รู้ว่ามันคือแมปที่ให้เราไปทำอะไรนะแต่ก็น่าจะเป็นการหากระเป๋าตังค์ซึ่งกระเป๋าตังค์หน้าตาเป็นยังไงก็ไม่รู้นะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ครับอ๋อนี่ไง Find your wallet
แล้วเขาบอกว่าเกมนี้ มีการจบ3รูปแบบ
Oh my god
อันนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยนี่ไม่ทางออก
อันนั้นมัน exit เราต้องไปทางนี้หรือเปล่า
นี่อะไรอ่ะ
ไว้
หินเฮ้ยมีคำใบ้
เราควรจะอ่านไหมอะ
ยังแล้วกันนะ
โอเค
เราจะเดินกลับมาได้ใช่ไหมเอ้ยอะไรอ่ะ
ได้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 อุ้ยมีปุ่มมีปุ่มอุ้ย
อ๋อ door open
นี่ไง
ไหนประตูไหน open
ประตูเปิดอันนี้หรือเปล่า
บ้านี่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 
เฮ้ย ไหนซิไหนซิโอ้โหปลากลัว
นี่ไงเอ้ยใจเดี๋ยว เราขอเดินไปให้สุดก่อนเคน
โอเค
มีห้องหนึ่งนะ เฮ้ยมีหลายห้องเลย เดินก่อนเดี๋ยวไปให้สุดก่อน
เขาว่าเราควรจะต้องปลากลัวเมื่อกี้หรือเปล่าอันนี้มันดูเหมือนไปไกลๆยังไงไม่รู้อ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ย
ฮะ
ทำไมเมื่อกี้เขาเห็นเคนอยู่ฝั่งนู้น
มันเป็นโลกคู่ขนานหรือเปล่าเนี่ย
เคนอยู่เฉยๆนะเคนเฮ้ย
เออใช่เขาว่าใช่ชัวร์ แล้วไอ้ห้องเมื่อกี้มันคือห้องไหนแล้วเนี่ย
ห้องนี้ถอยมา
ถอยอยู่อ๋อนี่ เอ้าแล้วทำไมตรงนี้มีปุ่มอีก
ห้องนี้
เอ้า งงครับผมโอเคไป
เฮ้ยมันทำได้ไงให้มันวนกันอ่ะเขาอยากรู้อ่ะ
ไม่รู้สิ
ต้องปากกลัวสินะ
เดี๋ยวเราต้องไปหาตังค์แล้วไม่มีตังค์กินอ่ะไม่มีตังค์กินอ่ะไม่มีตังค์กินข้าวแล้วเนี่ย
โอ๊ย เฮ้ยเราต้องปิดไอ้นี้ก่อน ปิดจัมป์ก่อน
เราต้องจำมาเหรอ
ใช่ ก็ว่าทำไมมันยาก
เขาไม่มีตังค์กินข้าวแล้ว
เอ้ย ทำไมทางไหนนี่ ทางนี้หรอบันไดนี่หรอ
เออต้องบันไดหรือเปล่า
โอ้ย
ตรงนี้มันไปไม่ได้เหรออุ้ย
เฮ้ยได้นี่เคนได้นี่เมื่อกี้
อุ้ยตก ก็ได้แต่ว่ามันเกาะไม่อยู่
เอ
ลืมซื้อกาวมาเกาะ
อ เฮ้ยแต่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเนี่ย
เอ้าแล้วทำไมตอนแรกเรากระโดดไปไม่ติดอ๋อมันติดหัว
โอ๊ย กระโดดผิด
มันติดหัวต้องหามุมโดดดีๆอ่าฮะ
นี่ไง โอ๊ย ไม่ได้ปลากวนาน
<chuckles>
แล้วคือมันไม่ได้ให้ไอ้นี่ด้วยนะแบบ Adventure Mode อะคือแบบเลือดไม่รีอะ ดูดิ
ใช่
มานั่งกินเนื้อย่างเนี่ย เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ยโอเค
ยังไงอะทางนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่อ่ะ อุ๊ยเกือบตก
เฮ้ยกินได้เหรอ
ยังแป๊บนึงสิยังไม่ได้โดดไปว่ากระโดดไปยังไงเนี่ย
เอ้ยก็วิ่งไงวิ่งโดด
อ๋อมันต้องไต่ตรงนี้ก่อนมันต้องไต่บันไดนี้ก่อนมันจะไต่ยังไง
ได้เหรอไต่ได้เหรอ
ตุ้ยตุ้ยตุ้ย
มันไต่ไม่ได้มันต้องโดดไป
มันต้องไต่อะถูกแล้วมันโดดไม่ถึงมันไกลนะ
มันต้องโดดไปโดดไปเราก็โดดมาไต่แล้วก็ปีนขึ้น
อ่ะแล้วแต่คุณจะโดดก็โดดอ่ะคุณกระโดดโดดโดดอ่ะคุณโดดดู คุณโดดได้ผมให้คุณเลย1
มันต้องได้
บาท เห็นไหม
<laughs> ไม่เห็น
แค่นี้คุณยังไปไม่ได้เลย
โอ๊ย
ว้าย ร่วงเหมือนกันเลย ฮึบเอาติดหัว
โอ๊ยไม่ถึงอ่ะ
เห็นไหมบอกเราไม่ถึงมันต้องไปไต่บันไดนี้ก่อนปะ
ไม่ได้ไหมมันบล็อกมันไม่ติดกันเห็นไหม
อ๋อเหรอ
มันไม่ทางขึ้นได้มันต้องโดด ใช่ไหมขามันกี่ปีไม่รู้ฮะ
มันจะโดดไปได้ไงกันมันห่างกันมากเลยนะถ้าดู บล็อกนั้นกับบล็อกนู้น
มันโดดได้แต่มันต้องกด control อ่ะ เย็น <laughs>
เฮ้ยขึ้นไปตรงนั้นได้ไง
ก็จะขึ้นได้
ขึ้นได้ยังไง
เฮ้ย อย่าล่วงนะ
เฮ้ย ระวังนะโรบิว
อย่าล่วงนะเย้ผ่านแล้ว
แล้วเขาไปไงอะ
ให้ทีวีมาก็ได้
<chuckles>
อุ้ย
มาแล้ว
อ้าว ตู้ปีหมดเลย
แล้วมันมาที่ไหนอีกเนี่ย
มีเอเมอรัลอยู่ในนี้
ม
สับ
ี
ตู้นี้เปิด อ้าว
มีอะไรในนี้มีอะไรในนี้ไม่มีอะไร
อ้าวเราใส่ อ๋อนี่ไง
แล้วประตูนี้เปิดประตูนี้เปิด
ฮ่าโอเคฉลาด Some door and object can be examined by starting คืออะไรวะ
มัน เขียนว่า ใช่ Some door and object can be
เหมือนแค่บอกว่าใครทำเหรอ อันนี้ checkpoint อันนี้ท่อระบายน้ำระบบท่อระบายน้ำมันต้องมา
examined by
checkpoint กัน Entrance Gate อะนึกว่ามีให้ save
เราจะเข้าไปได้ยังไง
นึกว่าจะมีให้ save ซะอีก นี่ทางเดียวที่มาได้คือท่อระบายน้ำนี่ เฮ้ย The Silver
อุ้ย ไม่นะเราลงมาในท่อระบายน้ำเหรอ
ทำไมมันวาร์ปมาได้ โอ้ my god ที่ไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวดำน้ำเอ็น
อุ้ย อ้ายไม่นะ
บุ๋ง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 
บอก โอ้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 หายใจไม่ออกหายใจไม่ออก
โอ้ยเธอนี่มันท่อขี้
ไอ้
<laughs> อะไรอ่ะ
อะไรอะ
ผมต้องหาฟิว1 2 3มาเพื่อเปิดสวิตช์
Oh my gosh
อุ้ยนี่หรือ เปล่า
Oh my god
นี่ไงฟิวง่ายอย่างกระจับวาง
<laughs> ง่ายจังล่ะครับ
นี่ไงเราต้องมาเสียบฟิวหนึ่งสับปึ๊บเคนดำน้ำไปไหนเนี่ย
เขามาหาเอ้าเขาต้องหาอีกหลายฟิวไม่ใช่เหรอ
ใช่
เขามาดำหาอยู่
ไม่อาจจะอยู่ข้างบนนะก็ได้นะ
มันต้องไม่มันต้องผ่านนี่มีกล่องตรงนี้ต้องผ่านประตูนี้ไปให้ได้อ่ะ
อ๋อนี่ทางเนี้ย
ใช่
เฮ้ยเราจะว่ายทำไมในเมื่อเราเดินได้
ถูกทางอ่ะเบ้า
เฮีย
มัวหรือเปล่า เฮ้ยถูกทางว่ะเฮ้ย
มั่วได้ไง
เฮ้ย เฮ้ยเขาเก่งจังเฮ้ย
อ้าวไหนอะ
เฮ้ย <laughs> ว่าแล้ว เขาว่าแล้วว่ามันผิดทางอ้าวถูกทางเหรอ
นี่ไง โถ อะไรอ่ะคีเอ็นน่ะ
แล้วไม่มีกล่องอื่นอยู่แถวนี้อีกเหรอ
มันมีประตูตรงเนี้ย
โห
เนี่ย
ทางนี้อีกไกลอ๋อวนวนนี่ทางวน เออตรงนี้เขาก็มีประตูสโตร์
ไหน
นี่ไงเจอแล้วฟิว
เฮ้ยเคนเข้าไปได้ไงอ่ะ
ก็ฝั่งเดินอ้อมมาอีกฝั่งหนึ่ง
งั้นเราไปเจอกันทางออกแล้วกันนะ
ไปทางไหนที่ทางออกนี่
อ้าว เธอออกมาได้ยังไงล่ะ เธอเข้ามาได้ยังไงล่ะ
ไม่รู้เขามั่ว เขาก็เดินวนไปวนมา
อ๋อเราเดินทางนี้แหละเราเดินผ่านไปไอห้องนั้นเราเดินผ่านไปไม่ได้ใจดีมัน
อ้าวเขาเจอออก button ด้วยอ่ะ
ฮะ
มี button ให้เปิด ประตูตรงไหนไม่รู้อ่ะเอาไป
เปิดประตูตรงนี้หรือเปล่า
น่าจะใช่นะประตูเห็นมีประตูเดียว
เนี่ย
ได้จัดไปเราจะเปิดนะ ไป
อ้าว เข้าไม่ออกไม่ได้
สวยแล้วงั้นออกมาก่อน
มันก็คือทางเมื่อกี้แหละเขียน
แล้วเราจะกลับไปยังไงอ่ะ
นี่ตามมาสิ
อันไหนคือทางกลับนี่
ทางกลับ The gate อะไรอะ must be connect to the fuse box. I have to restore the power. Restore the power เหรอ อ้าวแล้วทางออกอยู่ไหนอะ
เอ้ยแต่ว่าห้องเมื่อกี้มันมีหนังสืออะไรด้วยไม่รู้อ่ะ
เคนรีบเก็บไม่บอกเราก่อนไงไม่ให้เราดูก่อนอะเก็บเฉย
นี่นี่ก็ห้องเนี้ยห้องเก็บของเนี่ย
ไหน
เราไม่ได้เปิดดูหนังสือเราแค่ดูว่ามันมีฟิวส์ แล้วเราก็แค่เก็บฟิวส์ออกมาเฉย
มันบอกว่าระวังลิฟท์ที่จะไปที่ยังประตูเนี่ยมันไม่ค่อยปลอดภัยนะไม่ควรที่จะใช้มา
อื
This is the fifth time I call repairman ฉันเรียกคนซ่อมเนี่ยไป5รอบแล้วที่จะมาซ่อมมันเนี่ย
ม
ฉันหวังว่า เขาจะเอาลิฟต์ใหม่มาให้เรานะ เพราะว่ามันเก่ามาก ยังไงก็ตาม ก็ให้มุ่งไปที่ลิฟต์ด้านใน นะ ด้านในของ reception อ๋อฉันคิดว่าฉันเจอกระเป๋าสตางค์ของจอแดนที่นั่นน่ะนะ โอ้แสดงว่าอยู่ข้างใน reception ถ้าเขาได้อ่านโน้ตนี้
โห
ฉันเอากระเป๋าเนี่ยเก็บไว้ในล็อกเกอร์ข้างใน reception นะ โอเค แสดงว่ามันอยู่ใน reception เราต้องไปที่ reception
รี ชั่น
ว่าแต่เราจะออกไปจากที่นี่ได้ยังไงกัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ทางนี้หรือเปล่า
เราเดินมาจนมึนงงไปหมดแล้ว
ทางนี้อะเปล่าไม่ใช่
ไม่ใช่ หรือเราจะต้องว่ายน้ำ
เอ๊ทางไหนนะ โอ้ทางนี้
เนี่ยแหละใช่แล้ว
ใช่ เออเนี่ยวางเธอวางดิ ซับ
เรียบร้อย
ซับซับ ซับ
สับสับสับหมู
ซับ power restore re power เรียบร้อยไป ดำน้ำดำริบเราทำงานแล้ว KN เราจะได้ออกไปจากที่นี่แล้ว
เย
อ้ย่าบอกนะไอ้ปุ่มนั้นเอาไว้เปิดตรงเนี้ย
ฉันว่าใช่
ไปเอากลับมาสิ
<laughs> เราจะทุบได้ไหมอะทุบได้
น่าจะได้นะ โอเค KN เขาได้มาแล้ว
มาแล้วครับเขารออยู่ตรงทางออกแหละ
ไม่จำเป็นอ่ะจริงบอกเลย
จำทางได้เหรอ เขาจะรอดูว่าเธอจะมาถูกทางหรือเปล่า
<sighs> เออหลับตาเลย
เออ
เอาดิ นับดินับดินับเลยนับเลย
มาดิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เฮ้ย
11
ผิดทาง
12ว้าย ว้ายเดินมาก็ผิดทางแล้
<laughs> เออเขารู้น่ะไม่ต้องพูดหรอก
ว ว้ายรู้อะไรรู้อะไรยังเดินผิดทางอยู่เลยคนรู้จริงเขาต้องเดินมาถูกแล้วสิ
อ๋อ เฮ้ยเขารู้แล้ว
เอ๋ย
เดี๋ยวเอ้ย ง่ายตาย
ฮัลโหล ฮัลโหล
บอกแล้วหลับตาก็เดินถึงเดี๋ยว
ฮัลโหล ตีทำไม
ไว้ไปนางพยูน
ฉันไม่ใช่พยุน
อะไรอ่ะ
ฉันไม่ช่วยหากระเป๋าตังค์เลยเนี่ยกลับบ้านแล้ว
เอ้ยออกได้เปล่า
งอนกลับบ้านแล้ว
อ้าว is jam อ้าว อ้าว
ไม่ใช่เราต้องไปตรงประตูไอ้ที่เธอเห็นไอ้อะไรนั่นน่ะเหรอพลังงานอะไรนั่นน่ะ
อ๋อเออเนาะ
ไม่ใช่เราต้องไปทางนั้นเหรอ เออเราไม่ต้องกลับไปทำไม ไอ้ประตูที่ตอนแรกมันปิดอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่อาจจะเป็นตรงนั้นก็ได้นะนี่ปะ นี่ไงเปิดแล้วนี่
เออใช่ไง
ไปแล้ว The Facility เป็นที่อำนวยความสะดวกงั้นเหรอเฮ้ยหรือว่าปุ่มนี้ อ้าว
ไม่น่าใช่เพราะปุ่มมันให้ไว้ข้างในน่าถูกแหละ <chuckles>
นี่อะไรอ่ะ
นี่เหมือนห้องนอนสักอย่างเลย
ห้อง เฮ้ยนี่มีกล่อง นี่มีปุ่มอีกแล้ว
เฮ้ย มีปุ่มเออเออใช่อะไรเอามา
Can be placed on block of coal อ๋อแสดงว่าอันนี้อะดิ
ใช่อันนี้แหละ วางเลยจ้ะ
โอ
ในนี้มีคำใบ้
้ แสดงว่าเราต้องเปิดไปทีละห้อง
เฮ้ยตรงนี้มีนี่ด้วยมีรูๆตรงนั้นน่ะขึ้นไปยังไงนี่
อันนี้มีปุ่มเนี่ยเนี่ย
เอาเหรองั้นก็กดเลย
นี่ไง
อ๋อนี่ไงอ๋อ
อ่ะ
อ๋อ อ่ะเธอเปิดเดี๋ยวเขาเดิน
ในหินนี่คืออะไรอ๋อ
เอ้า
กดเฉยเลย
คำใบ้ไง
ไม่อ่านเราไม่อ่าน กดไม่ได้
เข้าแล้ว
เปิดให้หน่อย
มีปุ่มอีกหนึ่งปุ่มค่ะแล้วก็มีทางเดิน
เปิดให้หน่อยเปิดให้หน่อย
<laughs>
ไหน
ลงไปค่ะ
ไหนปุ่มมีหนึ่งปุ่มคืออะไร
ลงไปข้างล่างสิคะก็คือปุ่มนี้แหละที่เขาเห็นน่ะคือปุ่มเปิดเนี่ยแหละ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
โอ้โหเฮียบอกต้องสับลงให้หมดหรือเปล่า
ไม่ใช่แต่ว่ามันต้องมีการแก้ปริศนาใดๆเกิดขึ้น
อ่า ใช่หรือเปล่า
มันต้องไปส่องสักห้องหนึ่ง Remember how you can examine objective just by starting เอ๊ะเดี๋ยว maybe that work on some painting do not break painting อ๋อ
อ๋อ ไป painting ห้องแรกอะนะ
อันนี้ก็อาจจะใช่ให้คลิกลองคลิกขวาดูนี่ There are small number in the painting spelling out 1101กดดิกดดิกดดิ
อ๋อ ยังไงเนาะ
กดดิกดดิกดดิ
ไหนปุ่มอ๋อปุ่มตรงนี้
นี่อยู่บนพื้น
เอาให้เปิดให้เขาด้วย
1101
1101
1101เอ้ย
เฮ้ย
<coughs> A door open
เก่งจังเลยอะครับ
door ไหน open วะ
สักดอหนึ่งอะเมื่อกี้มีสองดอที่มันไม่มีใช่ที่มันไม่มี
นี่ไง อ่ะ
โอ้
อ่ะ อ่ะเราเอาเข้ายังไง
เขาให้ดูอะไรหรือเปล่า
มีเอ้ยออกมาที่มีหินอยู่ฝั่งขวา
นี่ไง
อ้าว
เออ
อ่ะกดหินก็คือใช่เหรอ
ใช่ใช่ไม่เขากดไอ้นู่นเขากดคันข้างใน
อ๋อ
แต่ไอ้ข้างบนคือหิน แต่ไอ้ข้างในคือเปิดตรงนี้
เฮ้ยเดี๋ยว เรายังไม่อ่านเลยยังไม่อ่าน ไม่เขาวงกตอ่ะ
โอ้ my gosh หนูไม่ชอบเลย
เฮ้ยเขาเจอหลุมลงไปแล้วนี่มีเหลืองๆแปะอยู่
หนูไม่ชอบเลย
นี่มีเอเมอรัล
อ้าวนั่นมีกล่อง
อาจจะต้องเอาอะไรไปใส่หลุมหรือเปล่า
ก็เมื่อกี้มีกล่องมันก็ไม่ได้มีอะไรอยู่ใน
อะไรอ่ะ ฮะ
นั่นนี่ อะไร ทำอะไรโอเคทำอะไร
เหยียบปุ่มอะไรไม่รู้อ่ะ
แล้วโอเคลองไปตรงนู้นได้ยังไง
ไอ้คีกำลังไต่ท่อแอร์อยู่คีเอ็น
โอเคเข้าไปในนั้นได้ยังไง
กำลังหาทางออกอยู่รอแป๊บ นี่ไงเจอทางออกแล้ว เฮ้ยมันออกมาอีกห้องนึง
อ้าว
เย่ออกมาได้แล
แล้วเขาไปไง้
วเธอก็เดินออกมาเลยก็ได้นี่ มากดปุ่มอะ
อ๋อ
ว่าแต่ได้มาแล้วทำไมก็เหยียบปุ่มเมื่อกี้เหยียบปุ่มแล้ว ไอ้ดิ แต่เมื่อกี้เขายังไม่ได้สำรวจห้องเขียวเลยนี่นะ
ยังไงอย่างนั้น เออ เออ
อ๋อบากลัวอย่างเงี้ยเหรอ
อุ้ยอุ้ยทำไมมันอยู่ๆมันก็ลอยขึ้นเอง
เอ๊ะแล้วทำไมเขาลอย
ใช่
ไอ้นี่
อ๋อมีสถานะให้เหรอ
มีกล่องเอ้ย
โอ้
ไอ้ให้เราเอาเรามาใส่นี่ได้เปล่า นี่ไงใส่แล้ว A door open
เยี่ยม
เออ
โอ้ย
นี่ไงประตูเปิดแล้ว
สุดยอดไปเลยค่ะ
Area layout คืออะไรอะ หิน
ที่นั่งพักผ่อน
ไม่ใช่
<chuckles> อุ้ย
Start
อุ้ย
อันนี้ Start
Fishing อ๋อ finish
ติดอะไรวะ
ติดใจ ไปไงอะ
ทำไมมันเดินต่อไม่ได้เลยอะ
มันต้องเดินมาจนถึง finish ให้ได้อะหรือเปล่าเนี่ยตรงเนี้ย finish ตรงนั้น start อะเด
ไม่เดินต่อไม่ได้เลยมันเดินได้แค่เนี้ย And it contains a key มันบอกว่าให้จำทุกอย่างที่เห็น
จำทุกอย่างเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหอ๋อมันคือเป็นแผนที่
เดินขึ้นมา
โหลายยากจัง
ปึ๊บห้ามเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวตรงไปก็ไม่ได้ปึ๊บให้ตรงจากสตาร์ทให้ตรงขึ้นมาเลี้ยวขวา แล้วก็ขวาอีกที
อืม
แล้วก็ตรงมาจนเจอสี่แยกให้เลี้ยวขวา
แล้วก็ตรงยาว อืม
ขวาปุ๊บซ้าย เดี๋ยวนะ
ขวาปุ๊บซ้าย
ขวาขวา ขวาขวาขวา ซ้าย ซ้าย อะไรนะขวาขวา ขวา ปึ๊บ แล้วก็ซ้าย ซ้าย ขวาขวาขวา ซ้ายซ้ายขวา อ๋อนี่ไง เดินมาปุ๊บมันจะเจอห้องเราแค่เลี้ยวขวา
ต้องไปซ้าย
แล้วก็เดินตามทางมาเรื่อยๆ
อ่าใช่
ไออันแรกไม่ต้องกด
ใช่
เราก็จะมาเจอสี่แยกให้เรากดด้านขวานี่ พอเราเลือกอันขวาปุ๊บเมื่อกี้
ใช่
เราเดินมาให้เราเลี้ยวซ้ายเลย เจอปุ๊บซ้ายปุ๊บเราเลี้ยวเลย
ใช่
แล้วก็ซ้ายเลย โอเค
ใช่
ปุ๊บ ขวา ปุ๊บเราก็เลี้ยวมาตามทางมา เราก็จะเจอสามแยก สี่แยก ให้เราเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาปุ๊บเราเลี้ยวซ้ายเลย
yeah
ปุ๊บ เลี้ยวซ้ายปุ๊บ เราเลี้ยวซ้ายอีกทีหนึ่งถ้าจะไม่ผิด ปุ๊บ ซ้ายปุ๊บ แล้วก็ขวา ปุ๊บ ขวาปุ๊บ แล้วก็ตรงมาตามทางเลย อันนี้คือขวา ปุ๊บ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 มันจะมีทางแยกเลี้ยวซ้าย อ้าว ไม่ใช่เหรอ แล้วก็ตอน
ขวา
กดดิ <laughs> รู้สึกจะซ้ายนะ
<laughs>
เออ ซ้าย แล้วเจอปุ๊บ เราไม่เข้า ตรง เฮ้ย นี่ไงข้างหลัง ข้างหลังมี generator key อ่ะ ได้แล้วนี่
ได้แล้วเหรอ
เออเราไม่หันเองวะ แล้วก็มันมีซ้ายกับขวานี่มันต้องทางไหนนะใช่ไปขวาดิ
ได้
เออ เขาคิดวิ่งแสงวะ
ถ้าให้แซงเขาได้อ่ะ
นี่นี่นี่เราก็มานี้
เลยเหรอ
นี่ เป็นไง
เฮ้ยความจำแม่นเกินน่ะ
เฮ้ยทำไมมันมีเหลืองกับเทาน้ำเงินอ่ะ
อ้าว
เห็นนางเหยียบเหลืองดิ
อ่ะรู้สึกว่าจะสีฟ้าเธออย่าเพิ่งไปไหน
<laughs>
โอเค
ให้เคเป็นหนูลองยา
เราไม่เหลืองเหรอ
อ่า เออ
เหลืองผ่าน ว้าว
เอ๊ะ
มา
ไปฟ้าไป
ให้เขาอีกแล้วเหรอ <chuckles>
อันนี้เราไม่ได้จำมาทุกคน
ใช่ใช่ใช่
<laughs> นะให้
น่ารักเล
เคเป็นดูรองยา
ยทีเนี้ยน่ารักเลย
ไปตรงกลางนี่
อืมไม่เขาไม่เชื่อ โอเค
<laughs>
โอเคโอเคตรงกลาง
สารเรียกทารอดให้ก็ไม่เอาถูก
โอเค โอเคก็ไปดีทำไมไม่เดินล่ะ
ไปเหลืองไปเหลืองไปเหลือง เฮ้ย
อ้าว อันนี้ไหนเนี่ย
ลองให้ ไปเหลืองไปเหลืองดูอันนี้ใหม่แล้ว
อันนี้ใหม่เหรอ
เหลือง เหลือง
ใหม่ข้อฟ้า
เฮ้ย
แน่
เฮ้ย
วู้ Game save
ทำไม generator key เนี่ยไว้ทำอะไรอะ
เอาไว้ใช้ห้องอื่นเอาเปล่า
Break room
นี่ไง generator room
เออเนาะ นี่ไง
เฮ้ย นี่เราเปิดลิฟต์แล้วเหรอ
นี่ไงลิฟต์
ใช่
ไป reception
ลิฟต์ติดแล้ว เตะขาละ
เอ้ย ตูดตูดตูด
โอ้
Good ending
Good ending เหรอนี่คือแบบเราเล่นจบแล้วเหรอเราเก่งเกินอ่ะ
ใช่ นี่คือ true ending ครับผม นี่คือจุดจบที่แท้ true เฮ้ย เราผ่าน เย้
เอ้ยเย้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 
แล้วกระเป๋าตังค์อยู่ไหน
นั่นดิ ฉันยังไม่เคยเห็นเป๋าตังค์เลยแล้วเงิน1 ล้านฉันไปไหน
แต่ว่าเอาเป็นว่าเราผ่านแล้วแถมว่ามาถูก
การเงินหนึ่งล้าน
true ending ด้วยนะ มันมีการจบ3แบบแล้วก็คือ อาจจะจบผิดหรือว่าจบอะไรก็ตามหรือว่า bad end แต่เรามา true ending อ่ะ
อื
คือเราเก่งมากอะทุกคน
ม
เย้
ใจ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 
โอเคครับผมก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่พีกับพี่ขวัญด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย